มาดูฟุตบอลถ้วยใหญ่ที่สุดของสโมสรในเอเชีย AFC Champions League คุณผู้ชมครับบุรีรัมย์แชมป์ทุกอย่างของประเทศไทยนะฮะ เปิดบ้านเจอกับทีมโซลจากเกาหลีเป็นทีมอันดับ 4 เป็นแชมป์บอลถ้วยเกาหลีแต่สถิติมันกดดันครับบุรีรัมย์ตอนนี้ไม่แพ้ใครมาแล้ว 45 นัดติดต่อกันนัดนี้เป็นยังไงไม่น่าเชื่อฮะ บุรีรัมย์ครับในชุดเข้มนะครับโดนก่อนเลยฮะคาร์ลอสอาเดรียโนกองหน้าบราซิลแหกแล้วก็ซัด 1-0 และเบอร์ 11นี่แหละฮะตัวแสบเลยก่อนจบครึ่งแรก 5 นาทีอาเดรียโนหลุดเข้าไป แล้วก็เป็น 2-0 นะครับ เข้าครึ่งหลังอาเดรียโนคนเดิมจิ้มเข้าไป 3-0 ฮะนาทีที่ 56 บุรีรัมย์งานเข้าเพราะว่ากัปตันสุชาวนุชนุ่มโดนไล่ออกตามอยู่ 3 ผู้เล่นน้อยกว่า 1 แล้วอาเดรียโนกองหน้าบราซิลนะครับที่ยิงไปแล้ว 3 ยิงอีกฮะ พี่เนวินควรจะซื้อคนนี้นะฮะยิงไปแล้ว4ลูกสกอร์ไหลเป็น 5 และ top shot นะฮะลีซอก 6-0 คุณผู้ชมครับ คุณเนวินชิดชอบนะครับก็บอกว่านี่เป็นการพ่ายแพ้ที่ยับเยินที่สุด
สำหรับผมมันเป็น ความเจ็บปวดที่สุดในการทำฟุตบอล นับตั้งแต่ทำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา วันนี้ นอกจากสู้ไม่ได้เนี่ย ในครึ่งหลังเนี่ย สิ่งที่เสียหายมากที่สุดก็คือไม่สู้ ไม่มีข้อแก้ตัวครับ อีก 5 แมตช์ที่เหลืออยู่ ก็ต้องทำให้ดีที่สุด
แต่ว่ายังเหลืออีก 5 นัดอะไรก็เกิดขึ้นได้